ครับ มื้อนี้เลาะมาเฮ็ด มาเบิ่งวิธีการนวดข้าวหรือสีข้าวสมัยใหม่ครับ โอ้ อันนี้ใช้เครื่องยนต์สีข้าว เดี๋ยวเราเฟียงไว้ให้ควายพร้อม อันนี้คอกควาย สีแล้วก็เริ่มเก็บเฟียงทำสะอาด สีแล้วก็มาใส่ถุงกอกไว้ครับ อันนี้วิธีใหม่ สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็สิเอามูลควายทาลาน จั่งหาบข้าวขึ้นมา สมัยคุมื้อนี่ทันสมัย อันนี้ลาน ใส่ลานผ้าแยงเขียว <laughs> นาวาน ญาติพี่น้องวานกันมานวดข้าว ข้าวซอยกัน บรรยากาศยามมื้อแลง ความสามัคคีซอยกัน เอิ้นว่านาวาน แต่ก่อนนี่ใช้ไม้ฟาดข้าวตีป๊อกป๊อก วานกันคุมื้อนี่วัฒนาการทันสมัยขึ้นมา ใช้เครื่อง เอา เริ่มต้นขน พวกนี้เราขึ้นใส่ ต้องซอยกันหลายคน ทยอยกัน โอ้ เบิ่งดี ยุคนวดข้าวสมัยใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าข้าวมันออกฟองไหน เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เขาเจ้าไปตวงเอาพร้อม ครับ ผู้ตวงก็ตวงเอาครับ ตีข้าวแล้ว
ยูทูบเบอร์นี้เนี่ย ยูทูบเบอร์
ตีข้าวแล้วก็ตวงบาดเนี่ย เอาพวกเนี้ยตวงไหลออกฟองนี่ ก็พุ่งขึ้น เบิ่งดี บรรยากาศชาวไร่ชาวนา พาพี่น้องรับชมเบิ่งไว้ส่ำนี้กันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม นวดข้าวสมัยใหม่ครับ แล้วอย่าลืมคลิปหน้าต่อไป มื้อนี้เลาะมาเห็นเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ไปแล้วครับ